เมื่อหนุ่มเนิร์ดผอมก็ลองไปเรียนวิชาจากในคุกวัยหนุ่มเมื่อเขากลับออกมาทำให้เขาได้กลายเป็นหนุ่มฮอตที่สาวๆเห็นก็ถึงกับต้องเหลียวหลังสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The New Guy เป็นเรื่องราวของไอ้ดิซซี่หนุ่มผอมแห้งแรงน้อยเห็นหน้ามึงแล้วก็อยากจะถามว่าแดกข้าวบ้างไหมเขาคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยหาเรื่องให้ตัวเองไปถูกจับอยู่ในคุกวัยหนุ่มและได้ศึกษาวิชาจากในคุกจนทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปคนละคนแล้วไอ้หนุ่มดิซซี่ของเราจะออกมาโหดขนาดไหนสาวๆผู้ใดแล้วจะตกถึงท้องเขาบ้างหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับไอ้ลูเทอร์หนุ่มผิวดำฟันขาวผู้เป็นอาจารย์ของไอ้ดิซซี่เขากำลังจะมาเล่าเรื่องว่ากว่าไอ้ดิซซี่มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้แล้วมันต้องผ่านอะไรมาบ้างตั้งแต่เด็กๆก็เรียกว่าไอ้ดิซซี่นั้นเป็นเด็กแปลกที่ไม่เหมือนใครเรียกว่าหนักเอาการละอาการบ้าๆบอๆพอไอ้หนุ่มดิซซี่โตขึ้นมาแล้วเขาก็ยังผอมแห้งแรงน้อยเหมือนเดิมโดยที่ดิซซี่นั้นสนิทกับพ่อแถมยังมีเพื่อนอีกสามคนที่ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กเนิร์ดมีไอ้หนุ่มตี๋แว่นคนนี้ที่มีชื่อว่าไอ้เกลนพอหนุ่มอ้วนดำคนนี้ที่มีชื่อว่าเคิร์ตและสาวเนิร์ดหนึ่งเดียวนอร่าทั้งสี่คนนั้นตั้งวงดนตรีร่วมกันเพราะหวังว่าดนตรีจะทำให้ชีวิตม.ปลายของพวกเขานั้นดีขึ้นแต่มาถึงไอ้ดิซซี่ก็โดนแกล้งปาลูกบอลอัดหน้าไปหนึ่งทีแต่กูก็ชินแล้วตอนนั้นเองดูเหมือนสาวสวยประจำโรงเรียนอย่างทีน่าจะประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบการขโมยของรถเธอดิซซี่เห็นจังหวะดีจังหวะนี้แหละกูต้องเข้าไปช่วยแต่แทนที่ทีน่าจะซาบซึ้งในน้ำใจเธอกลับจำเขาได้ว่าไอ้นี่มันหนุ่มดิซซี่ที่เป็นตัวโดนแกล้งประจำโรงเรียนนี่เองแต่ไอ้หนุ่มดิซซี่ก็ยังไม่ยอมแพ้อยากจะชวนสาวทีน่านะไปดื่มกาแฟแต่ทีน่าก็บอกขอโทษทีละมึงไม่ใช่สเปคกูแต่ดิซซี่ก็เดินเข้าไปตามตื้อเธอในโรงเรียนตอนนั้นแฟนเธอก็เดินเข้ามาเห็นพอดีแล้วก็ถามว่ามึงทำอะไรแฟนกูดิซซี่ก็บอกเปล่านี่กูแค่ชวนเธอคุยเฉยๆแต่แฟนเธอก็บอกคุยอะไรทำไมหำตุงขนาดนี้ดิซซี่ก้มลงไปมองเป้ากางเกงตัวเองก็ตกใจไม่รู้ทำไมน้องชายตัวเองถึงขึ้นตุงขนาดนี้สาวทีน่าก็ร้องกรีดบอกอีนี่มันพวกโรคจิตแฟนหนุ่มนักกีฬาของเธอจึงจัดการประจานไอ้ดิซซี่โดยการถอดกกนออกล่อนจ้อนไปทั่วโรงเรียนแถมยังโดนอาจารย์สาวแก่นั่งรถเข็นวีลแชร์มาจับขาไม้ของดิซซี่ไว้อย่างเหนียวแน่นสุดท้ายความน่าอายขายขี้หน้าก็ทำให้ดิซซี่นั้นกรีดจนสลบไปต่อมาพ่อเขาก็โดนเรียกมาที่โรงเรียนพยาบาลก็บอกว่าอย่าไปโกรธลูกนะลูกคุณน่าจะป่วยแล้วก็ให้กินยาพร้อมกับประคบน้ำแข็งที่หัวทุกวันต่อมาดิซซี่ก็มาที่ห้างกับเพื่อนๆและก็ดูเหมือนสภาพจิตใจของเขาก็จะยังไม่ดีขึ้นเขาบอกว่าเขาไม่มีหน้าจะกลับไปที่โรงเรียนนั้นอีกแล้วตอนนั้นเองที่ห้างก็มีกลุ่มกำลังมาเผยแพร่ศาสนาดิซซี่จิตหลุดก็เลยเขาไปก่อกวนจนโดนจับไปเขาก็ถูกส่งเข้าไปอยู่ในคุกวัยหนุ่มและก็เป็นที่นั่นเองที่เขาได้พบกับลูเทอร์ซึ่งดูเหมือนจะเป็นขาใหญ่ของที่นี่และด้วยความบังเอิญดูเหมือนลูเทอร์สมัยที่เขาเรียนมัธยมจะโดนแกล้งผูกติดอยู่กับเก้าอี้เหมือนกันกับดิซซี่ทำให้อยู่ดีๆเขาก็รักไอ้ดิซซี่เหมือนน้องชายและลูเทอร์ก็สัญญากับดิซซี่ว่าเขาจะสอนวิธีการเป็นขาโหดให้หลังจากดิซซี่ออกจากคุกเขาก็กลับไปที่โรงเรียนแล้วก็เริ่มหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองนั้นโดนไล่ออกเริ่มจากทำตัวกวนส้นตีนอาจารย์จนทำให้พ่อของเขาต้องโดนเรียกมาที่โรงเรียนอีกแล้วแต่นั่นก็ดูเหมือนยังไม่ทำให้ดิซซี่นั้นโดนไล่ออกเขาก็พยายามสร้างวีรกรรมอีกมากมายจนสุดท้ายไอ้ดิซซี่ก็โดนไล่ออกสมใจหลังจากโดนไล่ออกดิซซี่ก็กลับไปหาพี่ลูเทอร์เพื่อเข้าคอร์สฝึกเป็นขาโห ดที่ขาใหญ่อย่างลูเทอร์ก็พาดิซซี่ไปเรียนกับซามูที่อยู่ในคุกทำให้เขาได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ฝึกร่างกายให้แข็งแรงแถมยังสักแมงมุมให้ที่แขนเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันน่ากลัวให้กับคนที่จะเข้ามาแหยมนอกจากนั้นดิซซี่ยังได้เรียนเต้นเพื่อเอาไว้เป็นวิชาในการใช้จีบสาวๆสุดท้ายพี่ลูเทอร์ก็ทำการปรับโฉมให้กับดิซซี่ใหม่และในที่สุดดูเหมือนดิซซี่ก็จะสำเร็จวิชาพร้อมสำหรับการออกไปตะลุยในโลกกว้างดิซซี่ได้เปลี่ยนชื่อใหม่และย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนแห่งใหม่และการไปที่โรงเรียนวันแรกก็ดูเหมือนจะเป็นวันสำคัญพี่ลูเทอร์เล่นใหญ่ใส่เต็มโดยการบอกให้ผู้คุมนั้นขับรถเรือนจำไปส่งพอเขาลงมาก็ถูกพันธนาการไปด้วยโซ่แส้กุญแจมือเหล่านักเรียนใครเห็นก็บอกว่าไอ้นี่มันโหดและสิ่งแรกที่ต้องทำในคู่มือของดิซซี่ก็คือหาคนที่เป็นขาใหญ่ของโรงเรียนและจัดการมันซะดิซซี่ก็เดินไปที่ที่เหล่านักเรียนนั้นรวมตัวและดูเหมือนว่าเขาก็จะไปเจอกับไอคอนเนอร์ดิซซี่ก็เดินเข้าไปหาเรื่องแต่ด้วยที่เขาไม่ทันตั้งตัวทำให้เขาโดนเปิดก่อนจนตัวลอยดิซซี่ก็เดินกลับไปใช้วิชาลับที่ได้เรียนมาและในที่สุดก็ดูเหมือนจะจัดการไอคอนเนอร์ลงได้แต่หันกลับมาอีกทีดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วเพราะว่าเสียงออดทำให้ทุกคนนั้นต่างไปเข้าเรียนนั่นทำให้การล้มไอคอนเนอร์ของดิซซี่นั้นไม่มีความหมายเขาจึงพยายามลากมันเข้าไปประจาทัณฑ์ในโถงทางเดินเพื่อจะโชว์ความโหดให้กับนักเรียนทุกคนสุดท้ายดิซซี่ก็ได้โชว์ศักยภาพสมใจและดูเหมือนตอนนี้เขาก็จะกลายเป็นขาใหญ่ของโรงเรียนต่อมาก็ดูเหมือนว่าเหล่าสาวๆของไอคอนเนอร์จะเริ่มสนใจในตัวของดิซซี่ก็เดินเข้ามาเปิดตัวแต่ดูเหมือนจากวิชาที่เขาเรียนมาเขาก็ปฏิเสธสาวๆพวกนี้อย่างหน้าตาเฉยทำให้สาวๆพวกนี้รู้สึกว่าดิซซี่นั้นโคตรหล่อโคตรอันตรายอยากจะได้เขามาเป็นแฟนหลังจากดิซซี่กลับถึงบ้านเขาก็ได้ซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆของเขาเขากำลังฟินอย่างหนักเพราะตอนนี้ดูเหมือนชีวิตเขากำลังจะเปลี่ยนไปดิซซี่ตอนนี้ใช้นามแฝงที่โรงเรียนใหม่ว่ากิลก็ได้รับเชิญไปงานปาร์ตี้ของดาวโรงเรียนเขาก็ได้ยืมมอเตอร์ไซค์ของพ่อไอ้เคิร์กซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่พ่อมันห่วงเป็นอย่างมากดิซซี่ขับออกไปกำลังจะถึงงานแต่ก็โดนพวกเล่นสเก็ตบอร์ดตัดหน้าทำให้มอเตอร์ไซค์ของเขาพลาดขึ้นไปกระโดดขึ้น ramp กลายเป็นโชว์มอเตอร์ไซค์ผาดโผนจนคนได้เห็นนั้นถึงกับตกใจโชคยังดีที่ดิซซี่ไม่เป็นอะไรสุดท้ายเขาก็มาถึงบ้านและสาวคอนนี่ก็ออกมาต้อนรับเขาด้วยตัวของเธอเองคอนนี่ก็พาไอ้หนุ่มดิซซี่นั้นขึ้นไปเดทบนหลังคาแต่ในขณะที่เธอหันไปหยิบของไอ้ดิซซี่ก็ซุ่มซ่ามแล้วก็พลาดตกลงมาจากหลังคาคอนนี่ก็เสียใจว่าทำไมเธอโดนปฏิเสธอีกแล้วนี่ฉันสวยไม่พอหรือยังไงแต่ดิซซี่ที่ตกลงมาก็โดนไอ้หนุ่มคอนเนอร์มาหาเรื่องแต่เขาก็ยังมีพลังแยกเขี้ยวที่ได้เรียนจากลูเทอร์ทำให้พวกมันนั้นไม่กล้ามาแหยมกับเขาดิซซี่เดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านแต่ดูเหมือนว่ารถของเขาก็จะสตาร์ทไม่ติดแต่สุดท้ายรถก็เลื่อนออกไปและดิซซี่ก็ได้เห็นว่าพวกเพื่อนๆของเขานั้นมาช่วยทำให้ดิซซี่รอดพ้นจากการโป๊ะแตกมาได้กลับไปถึงบ้านดิซซี่ก็ดีใจอย่างออกนอกหน้าพ่อเขาก็นึกว่ามึงเสพยาทำไมมึง happy ขนาดนี้วันต่อมาขณะที่ดิซซี่กำลังนั่งกินแซนด์วิชอยู่ที่ม้าหินสาวดาเนเล่เชียร์ลีดเดอร์ประจำทีมฟุตบอลก็ชวนให้ดิซซี่นั้นมาดูงานแข่งฟุตบอลในอาทิตย์นี้เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นคนดังอาจจะช่วยทำให้คนนั้นมาเชียร์ทีมของโรงเรียนเรามากขึ้นแต่พอถึงเวลางานแข่งขันฟุตบอลเมื่อดิซซี่ได้ไปถึงก็เห็นว่าคนที่อัศจรรย์นั้นมาช่างน้อยเต็มทีสาวเชียร์ลีดเดอร์เต้นจนแจ็คกะแลเปียกก็ยังไม่มีใครร่วมเชียร์ดิซซี่เห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยคิดแผนการเขาก็ไปขโมยชุดทหารกับม้าของอาจารย์มาแล้วก็พูดปลุกใจทีมโรงเรียนใหม่ของเขาพร้อมกับควบม้าเป็นขวัญกำลังใจ และในที่สุดทีมโรงเรียนของเขาก็สามารถชนะมาได้ สาวดานี่ก็ซึ้งใจในตัวของดิซซี่เป็นอย่างมาก และดูเหมือนจะเริ่มมองข้ามหัวไอ้หนุ่มคอนเนอร์ วันต่อมาสาวดานี่จึงพาไอ้หนุ่มดิซซี่ไปช้อปปิ้งชุดชั้นในที่ห้างสรรพสินค้า เธอก็ลองชุดต่างๆจนไอ้หนุ่มดิซซี่นั้นซึ้งจนแทบจะร้องไห้ นี่ชีวิตกูเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอวันนี้ แต่ในขณะที่เขากำลังเดทกับสาวดานี่อยู่ดีๆดิซซี่ก็ไปเจอแก๊งเพื่อนเนิร์ดของเขาในร้านขายแผ่นเสียง ดิซซี่กลัวว่าสาวดานี่จะรู้ว่าสมัยก่อนเขาเป็นเด็กเนิร์ด เขาจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเพื่อนเก่าของเขาทำให้พวกนั้นรู้สึกผิดหวังในตัวของดิซซี่เป็นอย่างมาก ตกเย็นวันนั้นดิซซี่ก็มาขอโทษเพื่อนๆ สาวนอร่าก็พูดเตือนสติดิซซี่ว่าถึงแม้เขาจะกลายเป็นเด็กเก่าไปแล้ว แต่เขาก็ต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่อย่างนั้นเขาก็จะกลายเป็นเหมือนพวกที่ชอบแกล้งเขาสมัยก่อน วันต่อมาขณะที่ไอคอนเนอร์กำลังแกล้งหนุ่มแคระประจำโรงเรียน ดูเหมือนว่าดิซซี่ก็จะลุกขึ้นมาปกป้อง และเดินเข้าไปเอาเรื่องกับพวกของไอคอนเนอร์ ดิซซี่ใช้พลังฮาคิหน้าแหลมใส่ไอคอนเนอร์จนมันไม่กล้าจะหือ และดูเหมือนตอนนี้สาวดานี่ก็จะเลิกคบกับไอคอนเนอร์เรียบร้อย วันเวลาผ่านไปอะไรในโรงเรียนใหม่ก็เริ่มจะดีขึ้นโดยการมาถึงของดิซซี่ทีมฟุตบอลของโรงเรียนก็กำลังไปได้สวย รวมทั้งชีวิตรักของดิซซี่กับสาวดานี่ก็เริ่มจะปลูกต้นรักกันเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนวันที่ดิซซี่ไม่อยากให้มาถึงก็เกิดขึ้น เมื่อทีมโรงเรียนใหม่ของเขาต้องเจอกับทีมโรงเรียนเก่าของเขาเอง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เขามีอดีตที่อยากจะลืมอยู่มากมาย และไม่อยากให้ใครที่โรงเรียนใหม่ได้รู้ แต่สาวดานี่ก็ขอร้องให้ดิซซี่นั้นไปช่วย เพราะว่าถ้าขาดเขาไปก็เหมือนทัพที่ขาดแม่ทัพ เมื่อถึงวันแข่งขันพวกเขาก็ได้ยกพลกันมาทำอย่างกับหนังสงครามเรายกพลกันมาเชียร์และในขณะที่ทีมของดิซซี่นั้นกำลังคับขัน เขาก็ได้ควบม้าเป็นการดึงจุดสนใจทำให้เท็ดหัวหน้าทีมฟุตบอลที่เคยแกล้งเขาพลาดทำลูกตกและโดนทีมของเขานั้นสวนกลับทำให้สุดท้ายทีมโรงเรียนของดิซซี่ก็สามารถเอาชนะมาได้ไอเท็ดได้โมโหและได้เห็นว่าคนที่ทำให้เขานั้นเสียแชมป์นั่นก็คือไอดิซซี่หนุ่มเนิร์ดที่เคยอยู่โรงเรียนเขานั่นเอง วันต่อมาไอเท็ดเลยมาที่โรงเรียนของดิซซี่กะที่จะเปิดโปงความจริงให้มันนั้นอับอาย แต่สุดท้ายยังไม่ทันที่มันจะได้พูดอะไรเหล่าเพื่อนๆของดิซซี่ก็จัดการไอเท็ดจนสลบเหมือบแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นไอหนุ่มคอนเนอร์จะสบโอกาสและเดินเข้าไปทำความรู้จักกับไอเท็ดต่อมาคืนนั้นขณะที่มีงานเลี้ยงฉลอง ขณะที่วงของดิซซี่กำลังเล่นอยู่บนเวทีไอเท็ดกับไอคอนเนอร์ก็รวมหัวกันเอาคลิปวิดีโอของดิซซี่สมัยอยู่ที่โรงเรียนเก่าที่กำลังถูกดึงหำนั้นมาเปิดประจานตอนนั้นดิซซี่ก็เลยต้องยอมรับความจริงว่าเขานั้นเปลี่ยนชื่อสมัยก่อนเขาไม่ได้ชื่อนี้เขานั้นเคยเป็นเด็กที่อ่อนแอและโดนแกล้งทำให้สาวดานี่โมโหที่เขานั้นโกหกเธอแต่สุดท้ายดูเหมือนทุกคนก็จะเห็นใจเขาและได้จัดการแก้แค้นไอเท็ดกับไอคอนเนอร์โดยการจับทั้งคู่มามัดและถ่ายคลิปทรมานสุดท้ายเพื่อนๆของเขาก็ให้กำลังใจดิซซี่ดิซซี่ก็ได้เดินไปอธิบายกับสาวดานี่จนสุดท้ายเธอก็ให้อภัยและทั้งสองคนก็ได้จูบกันส่วนไอเท็ดกับคอนเนอร์ก็โดนล้างแค้นเหมือนที่พวกมันนั้นเคยทำไว้กับคนอื่นและเรื่องราวของหนุ่มเนิร์ดที่ไปเก็บตัวในเรือนจำจนกลับออกมากลายเป็นคนใหม่ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงตัวเองของหนุ่มเนิร์ดแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกเหมือนไอดิซี่ก็ได้ขอแค่พวกเราเลิกหวังสิ่งใหม่ๆจากการกระทำเดิมๆลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The New Guy ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพัน ศูนย์ศูนย์สอง ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดแปด คะแนน สุดท้ายนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตามิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา